สวัสดีจ้าพี่น้องสาวแตนบะต้นพาพี่น้องเลาะหาเห็ดหาหน่อไม้ไปแกงเที่ยงก่อนพี่น้อง ปะไปหาเห็ดกันหน่อไม้กับสาวแตนว่าสาวแตนสีได้พอแกงบ่พี่น้องปะ
ไปพี่น้อง
ไปไปไป
สวัสดีวันหยุดนะครับมัน
สวัสดีวันเสาร์ค่ะ มันหอมหอมนี่ด้วยเหรอบะต้น
น้ำกระท่วมเบิด
น้ำท่วมมาจน ค่ะไอ้ซองเบิ่งหนังมันออกไป โอ้ยนั่นดิบะต้นดอกไง
ไหนดอกไงบ่
ดอกไงเติบนี่ บะต้น
โอ้ย เห็นพ่อแล้วพี่น้อง โอ้ยตั้งพาวเวอร์อยู่
พี่น้องเห็นน้ำบ่
เห็นพี่น้องก็เห็น
หอมหอมหวนๆเลย
ถ้าดอกว่าไง
เอา
เดี๋ยว ต้องขอ ปีนทางนี้โอ้ ดอกงามแต่พี่น้อง
ขึ้นบ่ล่ะ หอมเฮ็ดจังเพราะแม่นเฮ็ดออกหลายอยู่
พี่น้อง มันกำลังโพดินบ่ น้อยงูบ่ นี่
หอมหอม ข้างล่างแบบ น้ำท่วมไปเถอะ
ดอกงามเลยพี่น้อง ดอกแรกของเราอีกดอกหนึ่งพี่น้อง จะได้ปนบ่ ดอกน้อย
เห็ดปวกน้อย ฝนตกคำเพิ่น
ดอกหน่อยเถอะพี่น้อง
น้อยออก
ออกมองละดอก
มีหัวสองเนี่ย พี่น้อง
พี่พวนพี่น้อง
พี่น้องยังไปจอบเฮ็ดได้ดอกเดียวพี่น้องนั้น <laughs> ชอบแตนหอยไว้นะ มีเฮ็ดปวกดอกหนึ่ง แล้วก็
จะมาเอาบักพี่พวน
โฟมตัวหนึ่งพอดียางมาจอบเบิ่งหมองหมักหมักพี่พวนหมองเจ้าของมาสอยสุกแล้วพี่น้อง
โอ้
พี่น้องพี่น้องมาสาวแตนสิพาเก็บหมากพี่พวนอีกพี่น้อง ตำตำนี่ สุกเคิมแล้ว
โอ้หล่นกองอยู่ตีนพี่
สุกเคิมแล้วพี่น้อง
โอ้ย
จะทวนงามๆเลย
เหลืองห่อยๆเลยป่ะ
ทั้งสุกทั้งเหลืองเต็มเลยพี่น้อง
แต่เอาไปถึง ถึง
สาวแตนจะเอาไปให้กินน้ำ
ต้นถึงนะ พี่พวน จำแจวเนาะแต่
จ้ะไป อยากพี่พง เอาไปลงต้ม
เป็นหน่วยใหญ่
พี่น้อง มามาสาวแตนพามาเก็บหมากพี่พวนอีกแล้วพี่น้อง กำลังแซ่บๆเลย
ต่ำๆเลยเนาะ
จ้ะ สอยก่อน
สูงๆคุณเอาไม้ซอยเอา สูงปันไดพี่น้อง
โอ้ยมีแต่แดงจึงครึ่งเลยคุณ
ทั้งแดงทั้งเหลือง
มาตอนนี้สุกแล้ว สุกเต็มที่เลย
รอบนี้สุกเลย
ยอดเลยคุณ จะทวนงามๆ
สาวแต่งดีแล้วบ่ล่ะ
แต่งดีแล้วจ้า
อัน
น่านเรียบร้อยหักซ้ำ
หักแล้วบอกให้สาว เครือเหนียวได้พี่น้อง
บ่ได้กินซ้ำ
มาแต่งใหม่
แต่งใหม่ก่อน
เครื่อง ตึ๊ดเรียบร้อยตัวนี้คือรถง่ายแต่ตัวนี้
โอ้ยแมงไหม้ แมงไหม้ลอยแล้วเอ๊ะ
เออพี่น้อง ตกเป๊ะครับ โอ้ยมันกำลังงาม แดงจึงคืน มีกระแตมาลอยกินนกเนาะ โอ้ตกเลยคุณพี่น้อง ตัวนี้เราเอาลงยากเลย
เพิ่นสิถือทวน
ปุ๊ปุ๊ก็ดินเอ้า
ค่ะ
เก็บกันพี่น้อง นี่ ข้างอยู่นี้
ไปให้พี่น้องกินน้ำ
มีนี่
เอาไปเก็บที่โค้งพี่น้องค่ะสแตนพามาเก็บอีกแล้ว
กองไว้ก่อนพี่ ลงบ่ตัวนี้ อืม ลนลน
เอามาชิมนะ ชิมก่อน โอ้ยแน่นอิงปิ่งเลย
หลุดไปแล้วพี่น้อง
อืมต้นอยู่บ้านพี่น้อง
โอ้เละเลยตัวนี้
หวานนั้น
ลนเบิด
คลิปเราลงทุกวันทุกวันเลย เอ ไอ มันก็จะแบบเออสองผัวเมียนี่มัน มันไม่ตัวจริงๆ
อ่ะพี่น้องมาเบิ่งเอ้า ลูกนี่ ลงมาแล้ว ข้างอีกแล้วพี่น้อง
ข้างบอก อ้าว
ข้างอีกแล้ว
คือมาแท้คือมาข้างแท้
แล้วมาเทละหน่อย อ่าลงมา โอ้หน่วยเป็นไง อึ๊บ โอ้ มาหอดเพชรจังลนอีก
เขาเรียกลูก
น้อยงามขนาดพี่น้อง
ลูกหยังคนไทยเขาเรียกลูกนมวัว
สวยงามใช่หลายหรอ
อีสานเขาเอิ้นหมาหมาผีพวนจ้า
กองไว้ก่อนเนาะพี่น้อง เก็บเอาหน่อยลนก่อน
โอ้ลูกหนูสวยพ่อ
โอ้
พ่อดู ดู
มาแล้ว งามเลยลุง
เอาไปเก็บ <coughs> ไปเก็บพี่น้องเอาไปเก็บพี่พง
เทิงพี่น้อง
น้ำลายไหล
โอ้โหโคบเลยพี่
เออนี่
โคบเลยพี่น้อง
เอา บนลง
ตก
สวยงามมาก
โอ้เสียงนกห้อง
ไม่ถึง
เสียงนกกดเลยพี่น้องอึดอึด บ่อึดบ่อึด ฟังกันนะ
โอ้ลูกนั่น เอา
สีสันกำลังเหลือง เหลืองอ่อนๆ พอดีกินส้มพี่น้อง ตำเลยพี่น้อง สุกแล้ว
สุกแล้ ว
สุกแล้วหลายผู้จุกแล้ว
สุกแล้วพี่น้อง
เป็ดเอาเลย เทิงคนเทืองหลายขนาดสแตน
บ่ เพิ่มเพิ่มบ่
เพิ่ม นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว จุกครับจุก เบิ่งก่อนจะเทิงบ่
ตกน้ำพี่น้อง โชว์หน่อยโชว์หน่อย
มันขาดอะไรพี่น้อง
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
มาแล้วแล้วแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ยนี่ ยกแห้ง
โอ้ยตอนนี้ก็เน่าแหละไม่ง่ายกินละ
แดงจึงคืงเลยพี่น้อง
ตัวนี้ก็สวย
อ๋อแหละพี่น้องง่ายกินว่าเบิร์ดเอาไปไร
ได้หมักพี่พวน กับเห็ดดอกหนึ่ง กับแมงจีโปมตัวหนึ่งพี่น้อง
ปลาเมื่อนี้กะได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง
ได้จำนี่พี่น้องกับน้องใหม่สามสี่นอ
ครับ
เมื่อได้ทายพี่น้องเบิงจ้า คลิปซ้ำคลิปคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่นะพี่น้อง
ครับเดี๋ยวสิครับกินให้เบิ่งอีก
จ้าคลิปหน้าพอกันใหม่ได้จ้าว่าสาวแตนสิหาหยังให้พี่น้องเบิงจ้าคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เลาะป่า เก็บหมากไม้พี่น้อง ยังหลายอยู่